สวัสดีครับ หมอดูจิตอาสานะครับพยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีขึ้นสู่สังคมกันนะครับผมวันนี้เข้ามาพบกับการพยากรณ์ไพ่นะครับผมประจำเดือนมิถุนายนนะครับผมแต่ละวันเกิดจะมีเกณฑ์อย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันครับก่อนอื่นนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับ ครับมาพบกับการพยากรณ์นะครับผมผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับผมจะมีเกณฑ์อย่างไรบ้างนะครับผมอ่ะเรามาเลยไพ่ใบแรกกันนะครับผม แป้ว ไม่ใช่แป้วสิแป้วนี่คือดีนะครับผม อ่ะ Ace of Pentacles นะครับผมเป็นลักษณะของมือนะครับผมที่วางอยู่อย่างนี้นะครับผม เดือนนี้มีเกณฑ์นะครับผมได้รับอะไรมาง่ายๆทำอะไรก็ประสบความสำเร็จง่ายๆมีความสุขนะครับผมเดือนนี้ ถามถึงเรื่องความทุกข์นั้นมีน้อยละเพราะว่าไพ่ใบแรกนั้นตนุรักนั้นยกให้เลยว่าทั้งเดือนนี้ มีความสุขแต่จะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาบ้างในนะครับผมมาเข้ามาดูในอุปสรรคด้านการเงินกันบ้างครับผม ปุ๊บ ฟาบเจอละ ใน ภพกดุมภะของเรานะครับผมภพกดุมภะเราได้ไพ่ Justice นะครับผมไพ่ Justice นั่นหมายถึงเอกสาร ปัญหาของเอกสารเลยนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับผมที่ทำเรื่องเกี่ยวกับทางการ อขอกู้ อา ขอผ่อนอะไรไว้สักอย่างหนึ่ง ยื่นกู้เอาไว้นะครับผมก็มีเกณฑ์นะครับที่จะต้องเอากลับมาแก้ใหม่ การกู้อันนั้นยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับผม ต้องมีการเพิ่มเติมข้อมูลกันมากกว่านั้นนะครับผมอ่ะจังหวะนี้ก็ถ้ามีอะไรก็แก้กันไปครับผมยังไม่สำเร็จเดี๋ยวก็สำเร็จครับผม อ่ะเรามาไพ่ใบต่อมากันนะครับผมในภพของสหชะ เพื่อนฝูงพี่น้องกันนะครับผมได้ไพ่ The Lover นะครับผม The Lover ก็หมายถึงความรักนะครับผมถ้ามองถึงเรื่องของญาติพี่น้องกัน พี่น้อง อ่าเขาเรียกอะไรนะ อ่าลูกพี่ลูกน้องพ่อแม่อ่าพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมลักษณะ Lover ก็คือมีการช่วยเหลือเกื้อหนุนกันได้ดีนะครับผม ไม่ได้มีอุปสรรคปัญหาทะเลาะกันแต่อย่างใดแต่ถ้ามองในเรื่องของ เพศตรงข้ามในเรื่องของภพเพื่อนฝูงก็มีเกณฑ์นะครับผมที่จะ มีความรักเกิดขึ้นได้ความรักใหม่ๆเกิดขึ้นได้ในหมู่เพื่อนฝูงเพศตรงข้ามกันนะครับผม ก็มีเกณฑ์นะครับผม อ่ะใบต่อมานะครับผม ปึ๊บ ป้าเข้ามาที่ภพของพันธุนะครับผม ก็ให้ระวังเรื่องของการคิดมากไพ่ใบนี้เป็นเรื่องของการคิดมากจนเกินไปจนเกินเกินเหตุเกินไปนะครับผมว่ามันจะมีเกณฑ์ที่แบบ เรื่องจริงๆไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่เราเองนั้น ไปคิดมากจนเกินไปเกี่ยวกับเรื่องของกังวลอาจจะเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านก็เป็นไปได้ ไอ้ของหรือสมมุติว่าเป็นเรื่องของพันธุจะมองเป็นเรื่องของ ของเล่นมองเป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็กลายเป็นว่าคิดมาก คิดมากเกินไปกลัวว่าจะไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็เกินไปนะครับผมเป็นเรื่องของการวิตกจริตคิดมากจนเกินไป อ่ะมาเกณฑ์ต่อมานะครับผมบุตรหลานบริวารกันนะครับผม ปึ๊บ บุตรหลานบริวารอ่า ชั่วโมงนี้ครับผมไม่มีเรื่องปวดหัวเข้ามาให้นะครับผมเดือนนี้ทั้งเดือนถือว่าดีนะครับผมเป็นเรื่องที่ บุตรหลานและบริวารนั้น สร้างความสุขมีความสุขกันอยู่ในครอบครัวถ้าลองเป็นเรื่องของบริวารก็เช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะไม่ได้สร้างผลงานเพราะว่าไพ่ Empress นั้นหมายถึงความสุขการเงินนั้นดีนะครับผมก็ บริวารนั้นก็อยู่ในโอวาททำตามที่เราบอกได้อย่างดีนะครับผม ส่วนถ้ามองเป็นเรื่องของความรักใหม่ๆก็เมื่อกี้ที่บอกในเรื่องเพื่อนฝูงก็มีเกณฑ์ที่จะเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับใครที่รอเรื่องของความรักอยู่นะครับผม อ่ะ มา มันก็มาคล้องกับไพ่ใบเมื่อกี้เลยนะครับผมเรื่องของที่บอกว่าเราคิดมากเกินไปนะครับผม อ่ะ ไพ่ในภพอรินะครับผมได้ไพ่ The Star The Star นั้นเป็นธาตุน้ำนะครับผม ธาตุน้ำ หมายถึงอะไรนะครับผมก็หมายถึงเรื่องของพอเวลาเราไปมอง ไพ่ดาวไพ่ The Star เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีความสมหวัง แต่พอมันเข้าเรื่องของภพอรินั้น ชั่วโมงนี้ก็คิดมากคิดมากเกินไปเป็นลักษณะนี้ น้อยเนื้อต่ำใจ เป็น ลักษณะอ่อนเกินไปนะครับผม ก็เตือนกันไว้ก่อนว่าจะมี feeling แบบนี้ความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นได้นะครับผมก็ให้ระวังนะครับผมเพราะว่ามันจะเข้ามาทำให้เราอุปสรรคทำให้เราเกิดความย่อท้อเกิดขึ้นได้ ครับมาไพ่ใบต่อมานะครับผม ในภพปัตตนิกันบ้างนะครับผม หนึ่งดาบนะครับผมหนึ่งดาบนั้นก็หมายถึง ถ้าเป็นเรื่องของคู่ครองคู่รักกันนะครับผมเรื่องของที่บ้านกันนะครับผม ก็มีเกณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นได้นะครับผมในครอบครัว มีอะไรพวกนี้จะต้องให้สู้แต่ถามว่ามันหนักไหมไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่เป็นดาบนะครับแล้วก็มีมงกุฎอยู่ข้างบนนะครับผมสู้แล้วสำเร็จ ถามว่าเรื่องมันหนักหนามากไหมค่าใช้จ่ายอะไรอย่างนี้มากไหมก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับผมสู้ได้ เอาเอาอยู่นะครับผมประมาณนี้ ส่วนเป็นเรื่องของลูกค้าก็ตามลูกค้าการของเรื่องของการงาน ก็เอาอยู่เช่นเดียวกันครับผมต่อให้มันมีเรื่องต้องแก้ไขมีเรื่องจะต้องแบบกังวลแต่ก็สู้ได้เช่นเดียวกัน อ่ะมาในเรื่องของภพมรณะกันนะครับผม ได้ไพ่ The Devil กันนะครับผม The Devil นั้นภพมรณะนั้นเข้าเลยนะครับผม ก็ให้ระวังเรื่องของการเกี่ยวกับพวกเรื่องของชู้สาวเกิดขึ้นได้นะครับผม อ่ะ อาจจะไปเจอคนที่มีตออยู่แล้วอะไรอย่างนี้ก็เกิดขึ้นได้ แล้วก็เข้าในภพมรณะก็ พอมาเข้าภพไพ่มืดของแบบ Devil เข้าก็ให้ระวังการออกไปสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กันอะไรอย่างนี้นะครับผมก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันขับรถขับลาระวังอุบัติเหตุกลับมาแห้งมากเกินไปก็ป่วยได้เช่นเดียวกันเพราะว่ามันอยู่ในภพป่วยนะครับผม เกิดจากการที่ออกไปสังสรรค์ปาร์ตี้มากเกินไปออกไปทำอะไรที่มันเป็นแบบราหูอย่างนี้มากเกินไปก็เป็นไปได้ครับ มาไพ่ใบต่อมานะครับผม Queen of Cup กันนะครับผมอยู่ในภพของความสำเร็จนะครับผม ครับถ้าเกิดชั่วโมงนี้เดือนนี้นะครับผมเจ้านายผู้หญิงเนี่ยนะครับผมเจ้านายผู้หญิงนั้นถ้ามีปัญหาอะไรลองไปปรึกษาดูหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงที่อยู่ในบ้านเราถ้ามีปัญหาอะไร หาทางแก้ไขหาทางออกอยู่ลองไปปรึกษาท่านดูครับ อันนี้คือทางออกที่ดี ส่วนเรื่องของการงานท่านใดที่ พยายามมาอยู่สักพักหนึ่งแล้วเหมือนจะเจอทางแล้วอันนี้ไพ่นี้ใบนี้หกดาบนี้ก็ตอบว่าใช่และทางนี้แหละ เพราะว่าทางที่ผ่านมามันตัน สิ่งที่ทำอยู่มันเกิดใกล้เกิดความสำเร็จเกิดขึ้นแล้วนะครับผมการงานถามว่าอุปสรรคมีไหมอันนี้ก็คือ น่าจะเจออุปสรรคมาก่อนนั้นแล้วและตอนนี้ก็เหมือนทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลายได้ดีกำลังจะไปหาแสงสว่างทางความสำเร็จได้แล้วครับผม อ่ะครับเนี่ยก็นี่ก็คือนะครับผมการพยากรณ์ของผู้ที่เกิดวันจันทร์ครับประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับขอให้โชคโชคดีทุกๆท่านครับผม
ครับจบไปแล้วนะครับผมสำหรับ การพยากรณ์กันของคนแต่ละวันเกิดกันนะครับผมผมขอบคุณมากนะครับผมสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณทางสปอนเซอร์นะครับผมที่ให้ผมมามีโอกาสดีๆอย่างนี้นะครับผมที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ